สี
สีดำขอสีด
มาขอสีดำ
น้องบีไอ้นี่
อ๋อ ด้วยใช่ใช่ ยากเลย
เรา
ที่เราไม่ยังไงแต่ว่าเรามาทำให้ได้รู้ว่ารู้ว่า ถ้าเราโตหน้าร้าน เทคนิคนี้นะสมมติค่ะเราได้ ทำตรงนี้เราต้องกำหนดแล้วเลยนะว่า50ตัวเรา
ครับ
ทำได้เลยนะ
ชุดสุดท้ายสีสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ
น้อยๆติดตัวมั้ย
ใครที่จะช่วยผม
ผมครับ
เอาเร็วเร็วเร็ว
เรา ลงทุนจาก
เดี๋ยวพวกตัน เดี๋ยวพวกตัน เดี๋ยวพัดมาต่อตัน
เพราะฉะนั้น ไม่จะได้ไม่ไปตกลงเลย
เข้าใจไหม ใจทำไม แฟนจะบอกว่าพี่เอาใจไหม
แกไม่ทำ ไม่ทำไม่ทัน ไม่ต้องมีในมือเลย
เอามาแล้วเหรอ
เวลาส่งเข้าไลน์กลุ่มเลยนะ
เอ๊ะใครเป็นเจ้าของที่นี่เนี่ย ทำนี้ได้ยังไงอ่ะ
ตัวไหนอ่ะ
จานอยู่ในครัวหนูได้ยินนะ อยู่ในครัวหนูได้ยินนะ
ดีใจว่ะที่ ได้มาว่ะ ดีใจ
ค่ะ เราก็สามารถอยู่ด้านใน ถึงเอามา ที่มีน้อง
ท่าน
มา
มาเข้ามาครับเนี่ย
เราไม่ เลยได้อย่างเดียวเขาต้องปล่อยเสีย15ที่15ตัวเราไม่เคยเหลือเขาดีใจที่ปาที่เที่ยวที่เรื่องใช่ไหม เราเยอะทีมเขาว่าไม่ได้ทีมหมอทีมไทยเลย ใช่
ครับสวัสดีครับ และแล้วนะครับ CMYK ของหลวงปู่ทวดก็สำเร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับที่นี่ครับ ทุ่งสงนะครับอาจารย์สุดหล่อให้เต็มที่ ที่นำมา เด็ดๆทั้งหมด ให้เต็มที่หมดเลยครับ นะครับ อยากจะให้ทุกท่านลองชมดูนะครับว่าชิ้นงานที่อยู่บนโต๊ะเป็นยังไงนะครับเชิญครับ เชิญครับดูนะครับ อันนี้เป็นชิ้นงานที่เป็นจากการผลงานของการสกรีนขึ้นมานะครับ จะออกมาเป็นเหมือนกับสีน้ำมัน หรือภาพวาดเลยนะครับนะฮะเป็นสีน้ำมันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เป็นภาพที่ออกมาสวยงามมากครับ ครับชมดูกันนะครับ ประทับใจใช่ไหม ตั้งใจทำออกมาเพื่อให้ทุกคนเอาไปใส่กรอบไว้ นะครับ ถ้าใครคิดว่า